เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเกมโปรด้วยนะครับก็สามารถดูเกมโปรได้มากกว่า200กว่าคลิปหรือว่า200กว่าเกมนะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะก็ ในเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม Battle Cat นะครับผมเวอร์ชัน 14.40 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับซ้ายบนนะครับตรงนี้เลยนะครับเขาบอกอยู่นะว่า 14.40 นะครับผมก็ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นโปรอะไรบ้างนะครับ ศึกแมวลูกฮืออ่ะเราไปก่อนเลย อันนี้คืออะไร นี่นะครับก็อันนี้ก็ผมก็ได้เล่นผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะตัวอย่างมาแล้วนะครับก็ถ้าใคร ยังปลดล็อกไม่ถึงกาชาแนะนำให้เล่นไปก่อนนะครับประมาณ 5-6 ด่านนะครับผมจะปลดล็อกกาชามาให้นั่นเองนะ นี่กาชาแมวนะครับก็หลายคนถามหาว่ากาชากดตรงไหนนะครับผมก็กาชาอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนี่ตู้เย็นแล้วก็กาชาตรงนี้ ดูนะครับผมหลายคนถามเข้ามานะครับหลายคนแบบว่า เล่นยังไม่ผ่านด่านแบบว่าไอ้นี่เลยนะครับเล่นยังไม่ผ่านด่านที่มันฝึกสอนเลยนะครับผม ก็เล่นให้ผ่านก่อนนะแล้วค่อย มาสุ่มกาชากันนะครับโอเคสำหรับการอัปเกรดผมก็อัพเต็มหมดแล้วนะ นี่ แมวผู้กล้าแมวอะไรนะครับผมก็ไปเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโอเคไปดูกันที่แมวแรดีกว่าผมยังไม่เคยมาดูเลย แมวแรเราจะมาสุ่มแมวแรกัน ดูว่าเราจะได้แมวอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันคือแมวจริงเหรอเนี่ยมันคือเทพหรือเปล่าอ่ะ star drop เพิ่มขึ้นโอเคนะผมลองเล่นดูนะครับ ขออนุญาตลองสุ่มดูนะครับ กดใช่ไปดิ ก็คือแบบอาหารแมวไม่จำกัดนะครับ โคตรปัง super rare เอาดี แมวอะไรวะเนี่ย แมวเครื่องตัดครับ Rare ธรรมดา เกมมันสามารถข้ามได้ไหมเนี่ย แมวคนสวนนะฮะ Rare ธรรมดาอีกแล้วอ่ะ มันถึงข้ามไม่ได้อ่ะ ใช่แมวบูตึง what the rare อีกแล้วครับ โอเค ผมขอตัดคลิปตรงนี้ไปแล้วกันไม่ให้มันเสียเวลานะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็น super rare อีกตัวหนึ่งในกาชาตัวเดิมนะครับ what the fuck แมวนางฟ้าบ่อน้ำ โอเค ช่างมันครับ ต่อไปเลย และนี่ก็คือ super rare อีกตัวหนึ่งครับ อะไรวะเนี่ยแมวโทคัตสึ อันนี้ rare ธรรมดา หมดแล้วครับผลึกแพลตินัมได้มาหนึ่ง ตัวโหดที่สุดของตู้นี้คืออะไร ตัวโหดที่สุดของตู้นี้คืออะไร เทพอมตะผู้สร้างโลกจริง ปรากฏขึ้นแล้ว เจ้าเรียกข้าหรือ super rare uber ฉีกกฎสวรรค์ สุดเทพเจ้าสายฟ้า อะไรวะ ผมไม่รู้ว่า อ๋อ นี่ uber super rare uber super rare คือโหดสุดครับ โอเค ผมอยากลองอ่ะ ผมอยากลองเปิด uber super rare สักตัวหนึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองสุ่มไปเรื่อยๆนะ แล้วผมได้แมวโพธิสัตว์มานะครับ super rare ด้วย โอ้ แมว swimming ไงใช่ไหม แมวว่ายน้ำ แมวนักว่ายน้ำวะ ยังไม่เคยได้ uber เลยนะ เดี๋ยวลองเปิดไปดูนะครับ อาหารแมวเรามีเยอะมากเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะหมดนะครับ สุ่มไปเถอะนะครับ ก็ถ้ามันหมดแล้วเราก็รีเกมนะครับผมแล้วเราก็เข้าใหม่มันก็ยังโปรเหมือนเดิมนะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะแบบว่าจะหมดอะไรเลยนะครับ โอเค กาชาเมื่อกี้สุ่มไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกาชาตัวอื่นมีตัวอะไรมั่งนะครับ กาชา What Uber อันนี้ก็มี Uber เหมือนกันนะครับ เทพสงครามอะ โอ้โห มาเอดะ อย่างเฟี้ยวครับ วิวัฒน์แล้ว อ๋อ มันมีวิวัฒนาการอีก ฮัลโหล Epic Flash มี Uber ปะ มี Uber ด้วยครับ โอ้ย อันนี้ Uber 9% ถือว่า เยอะกว่านะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ เทพสุดเมื่อกี้แค่ 5% อันนี้ก็ 5% เหมือนกันครับ ผมว่าอันนี้เท่อะ อันนี้ 5% แบบ มันมีเทพอะ เทพหลายตัวครับ ผมสุ่มดีกว่า ใครอยากให้ผมทำคลิป รีวิวนะครับ ของ rare แต่ละตัวนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย ตัว rare นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ได้เลย พยายามแล้วกันนะครับ เฮ้ยมาแล้วครับพี่โอ้โหยังสวยเลยฮะเป็นเจ้าหญิงอุ้มแมวครับ อะโฟไดผู้เป่งปังหูยมาแล้วครับตัวหนึ่งฮะ เฮ้ยเอาดี โอเค ก็มาแล้วตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ได้มาสักตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็เอาคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปรีวิวไปด้วยแล้วก็คลิปแจกไปด้วยแล้วกันเผื่อว่าใครอยากเล่นนะ โอเคสำหรับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันในด่านเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาจัดทับแมวกันก่อนนะครับ แล้วมันจะจัดยังไงวะ แมวพิเศษเหรอ นี่คืออะไร ข้อมูล unit ไม่คือแล้วผมจะเอาตัวลงยังไงครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ กลับ โอเคผมรู้แล้วมันต้องกดเข้าไปดูในตู้เย็นนะครับผมก็เลือกเป็นเทพีมาม่ามาแล้วนะครับเทพีผู้เปล่งปลั่งมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะ แมว Uber นี่ Uber แลครับ ได้มาแล้ว อัปเกรดเอาผมเอาไว้ตรง อู้แล้วมันคะแนน 3,000 แล้วผมจะไอ้นี่ยังไงวะ 3,000 เลยเหรอ ใช้อยู่โอเค แมวพิเศษ Uber super rare อัปเกรดได้ไหมอัปเกรด โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านเลยแล้วกันผมขออัปเกรดอะไรก่อน โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ด่านออสเตรเลียนะนี่เห็นไหมถ้าเคลียร์ด่านญี่ปุ่นแล้วนะครับเราจะปลดล็อกกาชาแมวมานะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดู ผมจะเรียกออกมาได้หรือเปล่าวะ มันตั้ง 3,000 อ่ะ โอเคผมลอง โอ้โหแล้วแบบ ไอ้นี่ผม1,000 เดียวเอง มันจะเรียกออกมาได้หรือเปล่าถามจริง เดี๋ยวผมพยายาม เรียกตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ก็พยายามอัพให้มันสูงๆนะครับให้มันถึง 3,000 2,000 ละ แค่ตัวเดียวผมก็น่าจะตึงแล้วนะ เพราะว่าอัพเกรดเต็มแล้วครับ อุ๊ยไหวป่ะเนี่ย เรียกมาอีกสักตัวเผื่อไม่ไหว เอาดีที่พี่มา ไหวหรือเปล่า ตัวผมกระเด็นไง เทพีมา 3,000 แล้ว 5 แล้ว โอ้โหแล้วก็จะถึง 3,000 เลย มาเร็ว เร็ว ผมจะไม่ยิงนะ ผมจะรอให้ถึง 3,000 ก่อนนะครับ โอ้ มันจะเรียกไม่ทันนะดิ กว่าจะถึง 3,000 น่ะ โอเคครับ 3,000 แล้วเราจะมาเรียก TT มามากัน โอ้โห มาแล้วครับ ระดับ unit นะอ๋อหอ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ธนูเหรอ ชึบ ว้าวโหดเกินพี่ ตัวเดียวก็น่าจะพอนะครับ เอาค้างอะไร ค้างอะไร ยิง อ๋อ เป็นสายโจมตีระยะไกลนะ โอเค ผมเรียกขาสวยมาช่วยดีกว่า น้องขาสวย ดูครับ เตะทีเดียวตายฮะ แต่ค่อนข้างที่จะ ยิงช้าไปนิดนึงครับ ยิงช้าไปนิดนึง นี่ผมอัปเกรดเต็มแล้วนะครับ ระดับ 10 นั่นเอง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้มารีวิวระดับอันไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโหลดเกมไปเล่นเองก็ได้ หรือว่าจะดูในคลิปพี่ก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ